สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Stallion นะครับผม เอส เอ็ม สี่ร้อย นะฮะ ตัวใหม่ๆเลยคันนี้ไมล์น้อยมาก ไมล์แค่พันโลนะครับผม สวยมากใหม่มากนะครับคันนี้ ท้ายเดิมมีให้นะครับ อันนี้เป็นท่อคู่นะครับผม ย้ายทะเบียนมาด้านข้างเรียบร้อยนะครับ ดูยางโตๆเลย ชุดสีสวยนะครับผม มีรอยตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับ ตามสภาพไมล์พันโล เครื่องยนต์นะครับเดิมๆพร้อมใช้เลย กุญแจอยู่ฝั่งนี้นะครับผม ไมล์จะอยู่หนึ่งพันนิดๆนะฮะพันสี่เป็นระบบหัวฉีดนะครับผม พร้อมใช้งานเลยหล่อมากคันนี้ สวยใสนะครับ สะอาดมากๆคันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับผม ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ